อาการริดสีดวงทวารนะคะ เริ่มแรกเลยก็จะอาจจะพบเป็นหยดเลือดนะคะ ขณะที่เราเบ่งถ่ายนะคะ หรือบางคนอาจจะมีอาการคันๆเคืองๆรอบๆรูทวารนะคะ หรืออาจจะพบเป็นเมือกๆนะคะ ซึ่งอาการริดสีดวงทวารเนี่ยยิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งเป็นหนักขึ้นนะคะ ซึ่งยาที่ใช้รักษาอาการนะคะ ก็จะมีทั้งแบบรับประทาน แบบสอด แล้วก็แบบทานะคะ หลายๆท่านนะคะ เมื่อได้ยาไปแล้ว ใช้ยาไปประมาณ สองถึงสาม วัน อาการเริ่มดีขึ้นก็หยุดยานะคะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้อาการที่เป็นเนี่ยกลับมาเป็นซ้ำได้อีก แล้วก็อาจจะเป็นมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าหัวใจหลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพฤติกรรมที่กระตุ้นให้เกิดอาการเนี่ยอย่างเช่นการทำให้ท้องผูกนะคะ การทานอาหารที่มีกากใยน้อย การดื่มน้ำน้อย หรือว่าแม้กระทั่งการนั่งเล่นโทรศัพท์นานๆในห้องน้ำนะคะ ก็จะทำให้อาการเนี่ยกลับมาเป็นซ้ำได้อีกและเป็นหนักขึ้นได้ค่ะ ซึ่งตัวยาที่ใช้รักษาหลักๆนะคะ จะเป็นยากลุ่มฟลาโวนอยด์แบบรับประทานนะคะ แนะนำให้ทานอย่างน้อย เจ็ด วันนะคะ ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะทานต่อเนื่องไปได้นะคะ และอาจจะใช้เป็นตัวยาสอดหรือยาทาช่วยบรรเทาอาการในช่วงแรกๆได้นะคะ ซึ่งอาการที่จะใช้ยารักษาหายได้เนี่ยก็จะเป็นอาการในช่วงแรกเท่านั้น ก็คือตัวติ่งเนี่ยยังยุบเข้าไปกลับคืนได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ติ่งเนี่ยโผล่ออกมานอกรูทวารของเราแล้ว และไม่สามารถดันกลับไปได้แล้วเนี่ยจะต้องไปพบแพทย์นะคะ และใช้วิธีอื่นๆในการรักษาต่อไปนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นนานๆเป็นซ้ำๆนะคะ ทานยาให้ครบ ลดปัจจัยกระตุ้นด้านพฤติกรรม สามารถหายขาดได้ค่ะ